สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ อีกคลิปนะครับเนาะกับพ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้อง เมื่อคลิปก่อนนะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีเคยลงคลิปนะครับ สอบถามพี่สอบถามน้องไปว่า มีเพจใหญ่ๆเพิ่นหรือช่องใหญ่ๆเพิ่นนะครับเนาะ ลงมาบอกว่า ผู้ใดอยากปังนะครับ ให้ลงคลิปยาวมื้อละสามคลิป สามคลิปยาวก็คือคลิปเกินสามนาทีนะครับ ขึ้นไปมื้อละสามคลิปหรือสี่คลิปขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดให้ช่องเฮาปังแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นดีนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมี มีข้อความหนึ่งขึ้นมาครับนี่ข้อความนี้นะพี่น้องเนาะ ขึ้นมานะครับนะว่า ช่องของคุณเฮ็ดผิดกฎนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าข้อความลักษณะจั่งซี้เนี่ยมันเป็นของจริงบ่เพราะว่าเข้าไปตรวจสอบทุกหม่องทุกช่องทางแล้วนะครับเนาะ เพจของพ่อบ้านหุ่นหมีก็สีเขียวดีอยู่ปกติดีนะครับบ่มีเหลืองบ่มีแดงนะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่รู้ว่าเป็นข้อความจริงหรือบ่จริงนะครับพี่น้องผู้ใดเคยพ้อนะครับเนาะ มาคอมเมนต์บอกกันแหน่เนาะพี่น้องนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือบ่จริงนะครับหรือกดไลค์กดแชร์ให้ ซอยพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับปากกามีผู้ใดฮู้เพิ่นสิได้มาคอมเมนต์บอกกันนะพี่น้องนะครับว่ามันเป็นข้อมูลที่จริงบ่นะครับเนาะ โดนๆเทื่อสิมาเห็นเทื่อนะพี่น้องแต่ว่า ก็ หาเทื่อก็ไปตรวจสอบก็ย้อนก็กังวลนะครับก็ลบถิ้มบ่รู้ว่ามันสิมีผลหยังกับช่องเราบ่นะครับข้อความลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับซอยกันคอมเมนต์บอกกันเนี่ยนะนะครับเนาะว่ามันเป็นข้อมูลจริงบ่หรือมันเป็นข้อมูลหลอกซื่อๆหรือเป็นเพจหลอกเพิ่นเฮ็ดขึ้นมา กวนเรานะครับเนาะบ่รู้ว่ามันเป็นจริงบ่นะครับซอยคอมเมนต์บอกพ่อบ้านหุ่นหมีนำแหน่นะครับเนาะพ้อ อยู่บ่อยครั้งแต่ว่าก็ เฮ็ดให้ช่องพ่อบ้านหุ่นหมี บ่ค่อยบ่ค่อยปังแล้วก็บ่ค่อยมีคนมาเข้ามาคอมเมนต์บ่ค่อยมีคนมากดไลก์พร้อมครับพี่น้องก็เลยบ่รู้ว่าเฮ็ดจั่งซี้เนี่ยเราเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิป้องกันได้หรือมันเป็นข้อความจริงนะครับ หรือเราต้องกดลิงก์ตามที่เขา คอมเมนต์มาไว้ให้กดลิงก์เข้าไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนี่ยมันสิมีลิงก์อยู่ข้างล่างพร้อมนะครับ จั่งใดถ้ามีพี่มีน้องผู้ใดเคยพ้อนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์บอกกันแหน่นะครับหรือ มันเป็น ข้อมูลหลอกลวงเราก็ให้ลบถิ้มได้เลยบ่หรือจั่งใดนะครับ บ่รู้ว่ามันเป็นข้อมูลจริงบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยอัดคลิปนะครับมาสอบถามพี่สอบถามน้องว่ามีผู้ใดเคยพ้อนะครับหรือผู้ใดบ่เคยพ้อก็ซอยพ่อบ้านหุ่นหมีแชร์นะครับ แชร์ไปเพื่อ ช่องใหญ่เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นเคยประสบ พบเจอเนาะพี่น้องเนาะ ว่าค่ามันมันเป็นข้อมูลจริงหรือบ่จริงหรือเป็นข้อมูลจริงเนี่ยต้องกดลิงก์เข้าไปเพื่อ กรอกข้อมูลหยังบ่หรือจั่งใดนะครับบ่รู้ว่า มันเป็นข้อความจริงบ่เนาะผู้ใดก็ ซอยพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะบ่รู้คือกันว่ามันเป็นจริงหรือบ่จริงนะครับก็เลยมาอัดคลิปนี้นะครับ สอบถามพี่สอบถามน้องเนาะว่าข้อความลักษณะจั่งซี้เนี่ย มัน แม่นบ่นะครับถือบ่เนาะพี่น้องหรือสิต้อง อ่าส่งข้อความให้เพิ่นตรวจสอบให้นะครับหรือจั่งใดเนาะพี่น้องว่ามันเป็นข้อความจริงบ่เพจพ่อบ้านหุ่นหมีเฮ็ดหยังผิดจริงบ่นะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ลงคลิปไปก็บ่ค่อยขึ้นบ่ค่อยปังปานใดครับพี่น้องเนาะบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนลงคลิปไปเนี่ยบ่เกินห้านาทีสิบนาทีก็คน เบิ่งพันสองพันแล้วจั่งซี้นะครับแต่ช่วงนี้ ลงไปจั่งใดก็บ่ขึ้นมีแต่หลักร้อยนะพี่น้องก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นจริงบ่ที่เพิ่นส่ง ข้อความมาจั่งซี้ว่าเพจพ่อบ้านหุ่นหมีเฮ็ดผิดกฎ ต่างๆจั่งซี้นะครับเนาะช่วยคอมเมนต์บอกพ่อบ้านหุ่นหมีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสวัสดีครับ